อย่างเพิ่มเติมบทที่ 5 นะคะ ข้อ 1.3 ต่อนะคะ จากตัวอย่างที่ให้ข้อมูลมาชุดเดียวเนี่ยจะพบว่าสามารถหาได้หลากหลายมากเลย ลองดูข้อ 1.3 นะคะ ราคาชาไข่มุกในเขตพื้นที่ชลบุรี ที่ช่วงความเชื่อมั่น 99% แปลว่าอะไร แปลว่าให้เราทำการประมาณนะคะ ค่าเฉลี่ยของราคาไข่มุกในเขตชลบุรีเท่านั้นนะคะ ที่ช่วงความเชื่อมั่น 99 แสดงว่าอัลฟาเท่ากับ 0.01 นั่นเองนะคะ ทีนี้ดูที่ตัวราคาของมันนะคะ เวลาที่เราประมาณราคาเนี่ยเราก็มีตัวสถิติ 2 ตัวคือ z กับ t นะคะ เราจะใช้ t กรณีเดียวเท่านั้นคือ n น้อยกว่า 30 บวกกับไม่ทราบ sigma square นะคะ ซึ่งข้อนี้จะพบว่า n ของชลบุรีนั้นเท่ากับ 40 ซึ่งก็จะไม่เข้ากับกรณีที่ใช้ t เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ z นะคะ ให้ประมาณเพราะฉะนั้นเป็นการหาช่วงความเชื่อมั่น จึงได้ว่ามิวนะคะเท่ากับ x bar บวกลบนะคะด้วยค่า z ที่อัลฟาส่วน 2 นะคะ คูณกับ s ส่วนด้วย square root n นั่นเองอ่ะทีนี้แทนค่านะคะ x bar คือ 35 บวกลบ z นะคะที่อัลฟาส่วน 2 ก็คือ z ที่ 0.005 0.05 มา 0.005 มาจากไหนก็มาจากตัวนี้นะคะอัลฟาเราเป็น 0.05 นะคะ หาร 2 นะคะ ก็จะได้เป็น 0.005 นั่นเองนะคะ คูณกับ s ของ t ของชลบุรีก็คือ 25 นะคะ แล้วก็หารด้วย square root 40 นะคะ เพราะฉะนั้นมีตัวเดียวที่เราติดอยู่ก็คือ z ที่ 0.005 เปิดค่า z ที่ 0.005 นะคะ เวลาเปิดนะคะ เราดูความน่าจะเป็นเนาะ เพราะตัวที่ห้อยคือความน่าจะเป็น 0.005 มี0แค่ 2 ตัวนะคะ หลังทศนิยมนะคะ จุด005 อยู่ตรงไหนเอ่ยมีใครเห็นหรือยังนะคะ ก็จะพบว่า z ที่ 0.005 นั้นมันไม่มีตรงเป๊ะ มันอยู่ระหว่าง 2 ค่านี้พอดีก็คืออยู่ที่ 2.5 อะไรเอ่ยนะคะ ขึ้นไปดูข้างบน อยู่ระหว่าง 2.57 กับ 2.58 พอดีเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเรา 2 ตัวนี้บวกกันหาร 2 นะคะ 2.57 นะคะ กับ 2.58 ก็จะได้เป็น 2.575 นั่นเอง ตัวนี้นะคะ 2 ตัวมาจาก 2.57 เพราะตรงนี้ 2.5 แล้ว เพิ่มไปอีก 0.07 นะคะ บวกกับ 2.58 หาร 2 นะคะ ก็จะได้ 2.575 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแทนค่าตัวนี้ได้ด้วยนะคะ 2.575 นะคะ ครูทำการคำนวณตัวนี้มาทั้งหมดนะคะ จะได้เท่ากับนะคะ 35 นะคะขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ สีไม่ชัดนะคะ ได้เท่ากับ 35 นะคะ บวกลบด้วยค่า 8.14 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ราคานะคะของชาไข่มุกในจังหวัดชลบุรีโดยเฉลี่ยนะคะก็จะมีค่าอยู่ที่35ลบ 8.14 ก็จะได้ 26.86 นะคะแล้วก็ 35บวก 8.14 ก็ได้ 43.14 นะคะบาทนะคะก็ประมาณ 27-43 บาทนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อที่ 3 นะคะของโจทย์คำถามข้อนี้ ต่อไปดูข้อที่ 1.4 ต่อนะคะบอกว่าให้ประมาณค่าความแปรปรวน ประมาณนะคะก็คือให้หาช่วงความเชื่อมั่นของความแปรปรวนของราคาชาไข่มุกในเขตพื้นที่ชลบุรี ก็คือการให้หาตัวนี้นั่นเองความแปรปรวนใช่ไหมคะประมาณก็คือหาช่วงของมันออกมาว่ามีค่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้มีตัวสถิติที่ใช้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะก็คือตัว chi square นะคะพอเราอ่านโจทย์แล้วเราวิเคราะห์ได้ว่ามันเป็นการประมาณความแปรปรวนของเพียงหนึ่งกลุ่มเท่านั้นนะคะเราก็จะทราบได้เลยว่าตัวสถิติที่ใช้เนี่ยเป็นตัว chi square แล้วก็มีสูตรเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นต่อไปก็แทนค่านะคะของชลบุรีนะคะ n ก็เป็น40ลบ1 s กำลัง2ก็คือ25กำลัง2 2ตัวนี้เหมือนกันทั้ง2ฝั่งนะคะ40ลบ1 25กำลัง2นะคะ แล้วก็หารด้วย chi square ที่อัลฟาส่วน2ข้อนี้กำหนดอัลฟาเป็น 0.05 นะคะเพราะ1ลบอัลฟาคือ95อัลฟาก็คือ 0.05 อัลฟาหาร2ก็ได้เป็น 0.025 นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เปิดที่ chi square 0.025 นะคะ Degree of freedom ก็เป็น n ลบ1คือ39ส่วนฝั่งนี้ก็จะได้ chi square ที่1ลบอัลฟาส่วน2ก็คือ 0.975 นะคะ Degree of freedom 39 นะคะเราก็ทำการเปิดตาราง chi square เลยนะคะ ตาราง chi square ที่ 0.025 Degree of freedom 39 นะคะ 0.025 อยู่ตรงนี้นะคะ Degree of freedom 39 มีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ มีตัวใกล้เคียงก็คือ 40 เพราะฉะนั้นเราก็จะลากมาเจอกันนะคะ 0.025 กับ 40 ได้ค่าเท่ากับ 59 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็แทนค่าตัวนี้นะคะ ได้ด้วย 59.342 ส่วนตัวนี้นะคะจะต้องดูอีกหนึ่งตารางนะคะ 0.975 0.975 อยู่นี่นะคะ Degree of freedom 40 ไม่มีนะคะ ดูตัวใกล้เคียงลากลงมาเจอกัน ตัวใกล้เคียงของเขาก็คือ 24 นะคะ 24.433 นั่นเองนะคะ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นความแปรปรวนมีค่าอยู่ระหว่าง 48.5 นะคะจนถึง 997.6 เลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นราคาบาทกำลังสองนะหน่วยของมันจะเห็นโอ้โหรู้สึกว่ามีเยอะนะคะเพราะอันนี้เป็นความแปรปรวนเป็นค่าความแตกต่างยกกำลังสองถ้าเราอยากจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตัวนี้เราก็ทำการถอด square root ความแปรปรวนออกมานะคะตัวนี้ก็จะเหลือ 21.18 นะคะส่วนตัวนี้ก็จะเหลือเป็น 31.59 นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เมื่อหารออกมาเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็จะพบว่าก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นในแบบข้อแบบนี้เวลาเราหามาได้แล้วเนี่ยนะคะก็ต้องดูที่คำถามว่าเขาถามอะไรความแปรปรวนหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะข้อ 1.5 เขาบอกว่าให้ทดสอบสมมติฐานว่าราคาชาไข่มุกในเขตชลบุรีไม่มากกว่าเขตกรุงเทพนะคะสนใจตัวนี้นะที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 โอเคนะคะพอเราได้คำถามมาแบบนี้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ตอบมาเป็นตัวเลขแต่ก็ถามว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าให้ทดสอบว่าเป็นอย่างนี้จริงหรือไม่จริงเพราะฉะนั้นคำตอบมันก็ต้องมีอะไรคะหนึ่งคำตอบคือไม่มากกว่าและอีกหนึ่งคำตอบก็คือมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะมีชลบุรีนะคะ ไม่มากกว่า กรุงเทพ นะคะอะไรของชลบุรีคะราคาชาไข่มุกก็ต้องเป็นราคาไข่มุกเฉลี่ยก็คือต้องเป็นมิวนะคะมิวของชลบุรีไม่มากกว่ามิวของกรุงเทพนะคะอีกสมมุติฐานรองก็จะต้องได้เป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามก็คือมิวของชลบุรีนะคะมากกว่า มิวของกรุงเทพนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจากคำพูดตรงนี้เรามาเขียนสมมุติฐานให้มันสวยๆนะคะเราก็จะได้เป็นมิวของชลบุรีก็คือเป็นมิว1นะคะ ไม่มากกว่าก็คือเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับมิวของกรุงเทพก็คือมิว2สมมุติฐานรองก็จะได้เป็นมิวชลบุรีนะคะมากกว่ามิวของกรุงเทพนะคะแบบนี้ก็ได้จะเห็นว่าเวลาครูเขียนเนี่ยคุณรู้ได้ยังไงว่าไม่มากกว่าอยู่สมมติฐานหลักเพราะคำว่าไม่มากกว่าเนี่ยมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่นะคะ อีกแบบหนึ่งที่เราสามารถเขียนได้คือเขียนในรูปแบบของการลบกันตัวนี้ก็จะได้เป็นมิว1ลบมิว2น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะคะส่วนตัวนี้ก็มิว1ลบมิว2มากกว่า0นั่นเอง จากนั้นตัวสถิติที่ใช้เรื่องค่าเฉลี่ย2กลุ่มมีตัวสถิติ z กับ t ถ้าตัวอย่างเล็กใช้ t คราวนี้ตัวอย่างเล็กนะคะมี n ตัวที่2 20 เองนะคะตัวหนึ่ง40 มากกว่าก็จริงแต่ตัวหนึ่งน้อยกว่าต้องถือเป็นตัวอย่างที่น้อยกว่านะคะ ต้องถือเป็นตัวอย่างที่มีขนาดเล็กเพราะฉันใช้ t แล้วเราได้ทดสอบไปตั้งแต่ข้อที่1นะคะในคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูนะคะเราพบว่าความแปรปรวนของประชากรมันเท่ากัน เมื่อมันเท่ากันตัวสถิติทดสอบนะคะจึงเป็นตัวสถิติในกรณีที่ความแปรปรวนเท่ากันค่ะ ทีนี้ก็มาถึงการแทนค่านะคะเราก็จะได้ว่าค่า t ของเรานั้นนะคะ ค่า t ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ x bar 1ลบ x bar 2ก็คือ 35ลบ30นะคะ ลบด้วยมิว1ลบมิว2ก็คือ0นั่นเองนะคะเพราะว่าเลขที่ใช้อ้างอิงคือเลข0หารด้วย square root sp 1กำลัง2เนื่องจากว่าตรงนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะคะเราได้คำนวณไว้แล้วในตอนต้นนะคะใครไม่ทันไปดูคลิปแรกก่อนคลิปนี้นะคะเราได้คำนวณไว้แล้วนะคะก็จะมีค่านะคะ เท่ากับ นะคะ SP เนี่ยเราจะได้ค่าตัว SP นะคะกำลัง2จะได้ค่า694 694.7586 นะคะแล้วก็ทั้งก้อนนี้เราคำนวณไว้จะได้ค่าเท่ากับ7นะคะ.22นะคะเพราะฉะนั้นจากตัวนี้เราก็สามารถหาค่า t ได้ ซึ่งก็จะเท่ากับนะคะข้างบนเป็น5หารด้วย 7.22 นะคะก็จะได้ 0.6925 นะคะเมื่อได้ตัวนี้มาเสร็จขั้นตอนต่อไปก็ต้องเป็นการ เปรียบเทียบกับบริเวณวิกฤตนะคะบริเวณวิกฤตของเราเป็นตัว t เพราะฉะนั้นสมมาตรนะคะเมื่อสมมาตรนะคะก็ต้องดูที่สมมุติฐานรองที่เราตั้งว่าเราตั้งเป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะ บริเวณวิกฤตอยู่ฝั่งมากกว่าเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ฝั่งนี้อัลฟาที่เขากำหนดนะคะข้อนี้คือ 0.05 นะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็คือ 0.05 ไม่ต้องหาร2นะคะเพราะว่าตั้งสมมติฐานเป็นฝั่งเดียวนะคะตัวนี้ก็จะเป็น t ที่ 0.05 degree of freedom นะคะก็เป็น n1 บวก n2 ลบ2ก็คือ 40 บวก 20 ลบ2ได้ 58 นั่นเองนะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ยอมรับสมมติฐานหลักนะคะหรือสามารถเขียนว่าบริเวณวิกฤต critical region นะคะเท่ากับ t คำนวณนะคะต้องมากกว่า t ที่ 0.05 degree of freedom 58 นั่นเองนะคะซึ่งเราก็สามารถเปิดตารางดูได้นะคะ t ที่ 0.05 ตาราง t ก็อยู่ในหน้า 18 ตารางที่ 4 นะคะ 0.05 degree of freedom 58 0.05 อยู่ตรงนี้นะคะ degree of freedom 58 ไม่มีนะคะเราก็ดูค่าใกล้เคียง 0.05 ก็จะมีค่า degree of freedom 2 ตัวจะเห็นว่า 2 ตัวนี้ใกล้เคียงคือ 50 กับ 100 นะคะเราก็จะพบว่าเห็นไหมคะตัวสถิติทดสอบเนี่ยมันห่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ มันห่างกันทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 เลยนะคะเพราะฉะนั้นใช้ตัวใดก็ได้นะคะอย่างตัวนี้ครูก็จะปัดมาให้ใช้ตัวที่มากกว่าก็คือ degree of freedom 100 นะคะเพราะฉะนั้นครูจะขอประมาณตัวนี้ด้วย t ที่ 0.05 degree of freedom 100 นะคะ นะคะ ก็ประมาณที่ 0.05 degree of freedom 100 นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับนะคะ 1.66 นะคะ ค่าที่ครูคำนวณได้นั้นคือ 0. ค่าที่คำนวณได้คือ 0.6 ตกอยู่ตรงนี้นะคะ 0.6925 เพราะฉะนั้นยังไงก็ 0.6925 ก็รูปไม่ถูกต้องนะคะ เพราะตรงกลางต้องเป็น 0 ใช่ไหมคะ ขอขยับมานิดนึงนะคะ เพื่อความถูกต้อง ตรงกลางนี่เป็น 0 นะคะ 0.6925 เพราะฉะนั้นยังไงก็ยอมรับสมมติฐานหลักนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงสรุปว่าเรายอมรับสมมติฐานหลักก็คือราคาของชาไข่มุกนะคะ ในเขตจังหวัดชลบุรีนั้นไม่ได้มากกว่าในเขตกรุงเทพมหานครเลยนะคะ หรือประโยคตรงนี้นั่นเองนะคะ เราสามารถเลือกตรงนี้มาใช้ได้ นะคะ ราคาชาไข่มุกในเขตชลบุรีไม่มากกว่าที่กรุงเทพมหานครนะคะ ที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 นั่นเอง